หลังจากที่เกม Soul Land New World หรือว่าถังซานเนี่ยได้เปิดตัวให้เราเล่นมาก็น่าจะสักพักแล้วนะครับ แล้วในช่วงนี้เนี่ยน่าจะมีเรื่องของการเปลี่ยนอาชีพเข้ามาด้วย เลยทำให้หลายคนนะครับสับสนแล้วก็งงนะว่าเฮ้ยเราเนี่ยจะเปลี่ยนอาชีพที่2เนี่ยเป็นอะไรดี อันนั้นดีกว่าไหมหรือว่าเป็นปู่กระบี่ดีใช่ไหมครับ แล้วทีนี้หนักเข้าไปใหญ่เลย ก็คือในเรื่องของการเปลี่ยน stat ด้วยนะครับ พวก status เนี่ย cri เท่าไหร่ดี ค่าล่าวิญญาณพอไหม หรือว่า damage cri เนี่ยพอไหม รวมไปถึงเรื่องอื่นๆอีกมากมายที่หลายคนเนี่ยอยากรู้มากๆเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมของปู่กระบี่เนี่ย ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนสักครั้งหนึ่งเนี่ย มันต้องทำยังไงกันบ้าง เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาไล่แนะนำในจุดที่หลายคนเนี่ยสงสัยแล้วกันนะครับผม เพื่อที่เราเนี่ยจะได้เตรียมตัวเปลี่ยนอาชีพกันให้ครบทุกคนเลยนะครับ ถ้าใครลังเลในเรื่องของการเปลี่ยนอาชีพเนี่ยห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะ ก่อนไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้านซี่การ์ดร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเงินมือถือเกมต่างๆ หรือเติมเกม Soul Land New World กับทางร้านซี่การ์ดเนี่ย ก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปด้วยนะ ไปเริ่มกันในส่วนของเรื่องแรกเลยนะครับ หลายคนก็อาจจะให้ความสนใจเกี่ยวกับตัวอาชีพใหม่ อย่างตัวกระบี่เฉินซินนะครับ หรือว่าปู่กระบี่นั่นเอง ซึ่งมันเนี่ยจะต้องมีเงื่อนไขในการเปิดด้วยนะครับผม ก็คือเราต้องเอากุญแจตรงนี้มาถูกต้องไหมครับ หลังจากที่ผมเนี่ยทำคลิปตรงนั้นไปแล้วเนี่ย แต่ยังไม่ได้เจาะลึกอะไรมากมายนะครับ เกี่ยวกับการเก็บตัวกุญแจดีนะ ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยก็อาจจะมาพูดถึงนิดหน่อยแล้วกันนะครับผมสำหรับตัวกุญแจเนี่ยเราสามารถรับได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ8 quest ใช่ไหมแล้วก็จะมีบางอันที่เป็นตัวเจ้าแว่นตาพวกนี้ด้วยนะครับ ที่มันจะมีตัว quest สำเร็จเนี่ยอยู่แค่5 quest ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่า quest ที่เราจะได้ตัวกุญแจปู่กระบี่เนี่ยมันคือ quest ท้าดวลใหญ่ตรงนี้ ซึ่งเราน่าจะต้องทำให้ครบให้หมดเลยนะครับ ส่วนเป้าหมายย่อยเนี่ยเราไว้ทำที่หลังเนี่ยก็ไม่เสียหายหลายแสนนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องรีบร้อนอะไรก็ได้ ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะว่าเป้าหมายใหญ่เนี่ยของเราเนี่ยมันขาดอะไรบ้าง อย่างของผมเนี่ยขาดอยู่แค่อย่าง2อย่างเท่านั้นนะครับ ก็คือการลง dungeon ภารกิจวิญญาณ7ดาว ซึ่งจะปลดล็อกเนี่ยในวันพรุ่งนี้นั่นเอง แล้วอันสุดท้ายเนี่ยหนักเลยนะครับ ต้องรอเวลาอีกก็คือต้องผ่านด่านทดสอบทีมรบของโรงเรียนเทพวายุด้วย ซึ่งมันจะต้องไปทำยังไงเนี่ยให้เรากดไปยังแล้วก็ดูได้เลยนะครับ กว่ามันจะปลดล็อกเนี่ยก็อีก3วันนู่นเลย ซึ่งจะใช้เวลาน่าจะเกือบๆจะวันพุธหรือไม่ก็วันอังคารนะครับ ก็ต้องรอดูว่ามันจะปลดเมื่อไหร่นะ ส่วน quest ที่เหลือเนี่ยผมคิดว่าทุกคนน่าจะทำกันได้เสร็จหมดแล้วนะครับผม ถ้ามีอันไหนเนี่ยที่ยังทำไม่เสร็จเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ต่อไปเนี่ยก็คือในส่วนของสิ่งที่ใครหลายๆคนเนี่ยกังวลกันแล้วนะครับ ว่าทีนี้เนี่ย status ของเราเนี่ยในการเปลี่ยนอาชีพเนี่ยมันจะยังอยู่ดีหรือเปล่า มันจะหายไปไหมหรือว่ามันต้องเพิ่มอะไรกันบ้าง ล่าสุดนะครับผม status ของผมเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณนี้นะ ถนัดล่าวิญญาณก็อยู่ประมาณ 60 59 ประมาณนั้นครับ critical ก็เกือบจะ 120 แล้ว ส่วน crit damage นี่ก็ไปไกลเลยครับ เกือบจะ 280 แล้วนะครับผมก็ถือว่ากลางๆไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะครับแล้วทีนี้เนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยเราจะเพิ่มดีไหมแล้วก็ตัวอาชีพเนี่ยเราควรที่จะเปลี่ยนดีหรือเปล่านะครับสำหรับคำถามแรกนะครับผมอันดับแรกเลยเนี่ยอาชีพในการเปลี่ยนตัวกระบี่เจินซินนะครับมันจะปลดในส่วนของวันพุธใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราจะขึ้นเวล51เนี่ยอย่างของผมเนี่ยเวล51เนี่ยสามารถขึ้นได้ก่อนเลยนะครับก็คือในส่วนของวันอังคารที่26ที่จะถึงนี้นะครับผมซึ่งก็สามารถเปลี่ยนเป็นอาชีพอื่นได้เลยไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของแมวนะครับกระต่ายถ้าเป็นผู้หญิงนะแล้วก็แท้งอะไรพวกนี้ที่เป็นพยัคฆ์ขาวเนี่ยเปลี่ยนได้หมดทุกตัวเลยครับยกเว้นอย่างเดียวก็คือตัวกระบี่เฉินซินนั่นเองถ้าใครอยากจะเปลี่ยนก่อนวันเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับผมในวันนี้นะส่วนเรื่องของการเปลี่ยนอาชีพเนี่ยผมคิดว่าทุกอาชีพน่าจะเปลี่ยนกันได้หมดเลยนะครับสามารถสับเปลี่ยนกันได้แล้วแต่นะทีนี้เนี่ยหนักสุดก็คือในเรื่องของอุปกรณ์นั่นแหละเราจะต้องหาอุปกรณ์เพิ่มใหม่ไหมแล้วก็จะต้องมาดูเรื่องของ status ด้วยมันก็เลยเข้าแก๊ปเลยนะครับว่าวิธีการหา status เนี่ยจะต้องหายังไงที่มันคุ้มๆแล้วสายฟรีเนี่ยก็สามารถหาได้นะครับอันดับแรกเลยเนี่ยผมจะไล่ตั้งแต่ถนัดล่าวิญญาณไปก่อนเลยนะถนัดล่าวิญญาณเนี่ยมันช่วยอะไรมันช่วยเพิ่มในเรื่องของ damage ให้กับตัวสัตว์ประหลาดทั้งหมดเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของการลดการต้านทานล่าวิญญาณด้วยก็คือมันจะมีผลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 100% นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยเราได้ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ถนัดล่าวิญญาณน้อยๆเนี่ยแล้วเป็นคนสาย PVE เนี่ยยังไงก็ต้องดันให้เยอะเลยนะครับผมแล้วทีนี้เนี่ยวิธีการดันเนี่ยมันต้องดันจากอะไรบ้างอันดับแรกเลยเนี่ยก็ให้เรามาดูในส่วนของการ์ดวิญญาณนะครับอันนี้หนักเลยเพราะว่าการ์ดวิญญาณเนี่ยมันให้ตัวค่าล่าวิญญาณเนี่ยเยอะมากๆถ้าผมถอดไปสักชิ้นหนึ่งเนี่ยมันก็หายแล้วนะครับผมจะให้ดูในส่วนของตัวการ์ดก่อนมันมีทั้ง SSR แท้และ SSR ปลอมนะครับตัว SSR แท้เนี่ยก็จะมีถนัดล่าวิญญาณที่มันขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์สีม่วงถ้าเราบวก16ไปแล้วของระดับ SSR นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครยังบวกไม่ถึงเนี่ยบวกด้วยนะครับเพื่อที่มันเนี่ยจะได้ขึ้นเปอร์เซ็นต์ให้นะครับถ้าไม่งั้นนี่ใส่ไว้ก่อนแล้วบวก11หรือ12เนี่ยยังไงก็ไม่ติดสถานะตรงนี้นะครับผมเราก็ต้องมาตีบวกเนี่ยให้มันครบด้วยนะอย่างที่ผมทำในส่วนของตัว UR ด้วยนะครับส่วนหนึ่งนะแต่ว่าถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยยังไม่ต้องขึ้น UR ก็ได้เพราะว่าของ UR ในการทำมันก็เยอะไม่ว่าจะเป็นทั้งส่วนของเปลวไฟต่างๆนะครับอุปกรณ์การล้างยังไงให้มันได้ถนัดล่าวิญญาณเป็น stat ประมาณนี้นะครับก็เสียเยอะเหมือนกันแถมได้แล้วเนี่ยก็ต้องหา status อื่นด้วยไม่พอนะครับต้องกดล็อกแล้วสุ่มด้วยแล้วพอสุ่มไปเนี่ยไม่ออกก็มีเหมือนกันใช้ทีเนี่ยตั้ง11อันเลยนะถือว่าเยอะมากๆนะครับเรื่องของตีบวกเนี่ยก็แทบจะไม่พออยู่แล้วกว่าจะปลดถึง20นะครับใช้เยอะมากๆเลยและไอ้ตัวหินเนี่ยก็ยังใช้เยอะด้วยนะครับเกือบ170อันเลยนะกว่าจะได้สัก1ตัวนะครับผมซึ่งสายฟรีเนี่ยน่าจะใช้เวลานานในการบิวการ์ดมากๆเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยการหาล่าวิญญาณที่เยอะๆเนี่ยหาได้จากการ SSR พวกนี้เลยครับผมก็ดูตัวนะเราสามารถเลื่อนลงดูข้างล่างก็ได้ว่า stat สุดท้ายเนี่ยมันเขียนว่าอะไรอย่างบางตัวเนี่ยมันเขียนได้ไม่ critical อย่างเงี้ยถ้าเราไม่ได้ชอบหรือว่าไม่ถูกใจเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนไปล่าวิญญาณได้นะครับผมอันนี้คือวิธีการดูที่ง่ายๆเลยนะส่วนเรื่องของตัวละครพวกนี้ เราไม่ต้องไปโฟกัสเลยครับว่าตัวไหนจะเป็นยังไง ขอแค่ตัวประสานเนี่ยมันเต็มช่อง แล้วก็ถนัดรับวิญญาณที่เราต้องการเนี่ยมีสัก1สล็อตเนี่ยก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับผม แล้วทีนี้ในส่วนของ Critical ล่ะ Critical เนี่ยจะไปเพิ่มยังไงบ้าง ก็ย้อนกลับไปที่การ์ดเหมือนเดิมเลยครับ พวก stat 3 อย่างที่มันอยู่ในส่วนของตัวละครที่เราต้องใช้เนี่ยมาจากการ์ดทั้งนั้นเลย แต่การ์ดเนี่ยถ้าจะทำให้สุดเนี่ยต้องเติมเยอะพอสมควรเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะกลางๆค่อยๆทำไปเรื่อยๆเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกัน เพราะตัวการ์ดเนี่ยก็จะปลดตอนเวล 51 เนี่ยมาอีก 1 ช่องนะครับ ก็คือการ์ด status นั่นเองที่เราสามารถใส่เข้าไปได้นะ วิธีการหา critical เนี่ยเราก็แค่ดูในส่วนของ stat ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับว่ามันจะช่วยในเรื่องของการเพิ่ม critical ไหม อย่างบางตัวเนี่ยมี damage คริผมไม่เอาก็ข้ามไป บางอันนะครับก็จะมีเรื่องของอัตราประลองอันนี้หนักเลย ไม่ได้ลงสาย PVP ก็ข้ามทิ้งไปเลยนะครับผมก็ไปหาในส่วนของตัวละครตัวไหนก็ได้ที่มันเพิ่มในเรื่องของตัวครินะ อย่างพวกเนี้ยเพิ่ม critical บวก 4.2 นะครับ ต้องตีบวกเท่าไหร่มันถึงจะติดสถานะ off ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องตีบวกตัว UR เนี่ยให้บวก 20 นะ ถ้า status สีส้มเราอยู่ตรงข้างบนอย่างนี้ ก็บวกแค่พอใช้งานก่อน อย่างที่ผมทำกับตัวแม่ถังซานหรือว่าอาอินนะครับ แค่นี้เลยบวก 20 เนี่ยผมไม่ได้ตีถึงขนาดนี้ก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้ ตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยเพิ่มของตัว damage คริแล้วก็ critical ได้ด้วยนะครับ ถ้าใครที่ยังหา stat ตรงนี้ไม่ครบเนี่ย แนะนำว่าให้หาจากทางการ์ดเนี่ยหนักๆไปเลยนะครับ ยังไงก็คุ้มแน่นอนนะ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เรื่อง stat การ์ดเนี่ยยังมีอีกหนึ่งจุดที่เราต้องหาด้วย นั่นก็คืออะไรนี่เลยครับผมคำอวยพร status ผูกมัดนั่นเอง นี่แหละครับที่เราต้องไปหากันนะ ว่าบางคนสงสัยใช่ไหมว่ามันต้องทำยังไงถึงจะหาได้ มันก็จะมีบอกนะว่าให้เราทำอะไรบ้าง อย่างล้างหรือว่าถลุงอุปกรณ์เนี่ยเห็นไหมครับตัวเยี่ยกวนเนี่ยก็จะบอกนะว่าต้องทำอะไร แต่ทีนี้เนี่ยก็มีหลายคนเนี่ยสอบถามกันมาเยอะนะว่าตัว status การ์ดของทางฝั่งกุยเหมยเนี่ยตัวใช้ item เสริมผลิตอุปกรณ์เนี่ยมันต้องทำยังไงนะครับ ผมก็จะมาบอกในคลิปนี้เลยนะ วิธีการทำเนี่ยง่ายมากเลยนะครับผมให้เราเนี่ยเข้าไปที่ทักษะชีวิต แล้วก็ไปที่ขึ้นรูปตรงนี้ที่เป็นตัว craft ของนะครับ แล้วก็กด warp ไปที่โรงเหล็กได้เลย พอเรา warp ไปที่โรงเหล็กเสร็จปุ๊บนะครับผมให้เราเนี่ยกดบวกตรงนี้ แล้วก็ใส่ตัวหินผลิตตีบวกเนี่ยไปได้เลยนะครับ เท่านี้เนี่ย quest เราเนี่ยก็จะสำเร็จแล้วนะครับผมแล้วก็ตีตามที่มันบอกได้เลยนะ มันให้ตีกี่อันก็ตีไปเลยครับ10 อัน 20 อันส่วนวิธีการหาเนี่ยก็ไม่ยากครับนี่กดไปที่ช่องทางลับ แล้วก็ไปซื้อขายได้นะครับ ลงดันได้แล้วก็ค่าใจดีเนี่ยก็ได้ด้วยนะครับผมและเรื่องต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะ แต่ผมคิดว่าเป็นไอเทมที่น่าใช้มากๆเลย ก็คือทางฝั่งของเกาะมังกรอำมหิต หรือว่าอุปกรณ์ 2 ดาวระดับ EX นั่นเอง ซึ่งเราสามารถไปหาได้ไงได้บ้าง เพราะว่ามันมีเรื่องของเอฟเฟกต์ชุดเซตด้วย ยิ่งใส่เยอะเนี่ย stat ก็ยิ่งเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมสำหรับการไปหาเจ้าตัวหมวกเมื่อกี้นี้นะครับผมนี่เลยครับ จะมีเรื่องของสมบัติลับของถ้ำหมาป่าที่หลายคนเนี่ยยังไม่ผ่านนะครับ วิธีการหาเนี่ยมันหายังไงได้บ้าง อันดับแรกเลยเนี่ยเราสามารถส่งคำตอบนะครับทางช่องโลกได้เลยนะ ว่ามันเนี่ยต้องทำยังไงกันบ้างนะครับ แล้วเราเนี่ยกดเข้ามาดูที่ช่องโลกได้เลยสำหรับคนที่ทำผ่านไปแล้วนะ แล้วมันอยู่ตรงไหนนะครับ มันอยู่ตรงนี้เลย นี่ครับด้านบนนี่มันจะมีทางให้เราเข้าไปเห็นไหมครับตรงลูกตาเนี่ยแหละพอเราเข้าไปตรงนี้ปุ๊บเนี่ยก็ไปเปิดกล่องแล้ว quest ก็จะสำเร็จเลยนะครับแต่เราจะผ่าน quest เนี่ยต้องผ่าน quest แรกมาก่อนนะ quest มันจะเป็น quest รองนะครับอันนี้รับง่ายมากๆถ้าใครที่เสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะครับว่าไปรับ quest กันที่ไหนนะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ